ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ เอาล่ะ ในที่สุดเราก็ได้คำตอบแล้วว่าที่มันมาแจก เอานี่ กิจกรรมใหม่ที่มันมาแจก เอาไปแลกอะไรได้บ้าง ก็ตามที่คาดไว้เลยนะครับ นั่นก็คือของฟาร์ม แล้วคือของฟาร์มมาในราคาที่แบบ โอ้โห ดีมาก ถ้ารู้ว่าของฟาร์มจะมาดีขนาดนี้นะ ครั้งเมื่อวันเสาร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์รับรองกดเพชรหมดมากกว่านี้อีก แต่ก็เราก็ไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่เนาะ แต่ตอนนี้มันก็ยัง drop อยู่นะครับ ก็สามารถไปทุ่มได้ ใครที่แบบว่าเหลืออีกนิดนึง จะแลกของฟาร์มได้แลกสมุดได้ก็ไปกดนะครับ มันก็คุ้มมากเลยนะ เราดูสามารถแลกสมุดได้ถึงเกือบ สี่ร้อย สมุดอะ ภายในกี่วันอะ สาม สี่ ห้า ห้าวัน เกือบ สี่ร้อย สมุด คุ้มจะตาย แล้วมันยังแลกตัวตุ๊กตาได้อีก จะบอกว่าตุ๊กตาแต่ละตัวนี่คือแพงมากนะ ตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดต้องใช้เพชร อู้ หลายแสนเลยกว่าจะได้ พวกนี้ก็ราคาไม่ธรรมดานะ แกะแต่ละตัวแล้วมันก็ไม่เปิดขายด้วย ต้องแลกตามกิจหรือว่าเติมเอาเท่านั้นนะ ราคาแบบสูงมาก ดังนั้นการที่กิจกรรมนี้มาแล้วเราสามารถแลกตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ อย่าลืมไปแลกด้วยนะ เอาล่ะ ถ้าถามว่าเราจะแลกอะไรดีระหว่างตุ๊กตาหรือว่าสมุด ไอ ดี เริ่มใหม่ที่ยังไม่มีตัว master หรือว่ามีแบบตัวอีกนิดนึง เก็บอีกนิดนึงจะได้ร่างแดง แต่ยังไม่มีร่างแดงให้แลกสมุดก่อน แต่ถ้าคุณเป็นผู้เล่นระดับกลางถึงระดับสูง แลกของฟาร์มเถอะคุ้ม ถ้าจะให้มองว่าตัวไหนคุ้มสุดก็ตัวนี้แหละ มันเพิ่ม speed สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัวอื่นเพิ่ม Special Attack เพิ่ม Attack อะไรก็จริงอยู่ แต่ว่าตัวนี้หายากสุดราคาแพงสุด ก็แลกตัวนี้ก็จะคุ้มที่สุดนะครับ บวก speed สี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาแลกให้ดูว่าเราจะเพิ่ม speed ขึ้นไปเท่าไหร่ มาดู speed ไว้ก่อน speed โฮโอ speed ตัวสกัดแฟร์ เดี๋ยวกดเข้าไปในเกมให้ดู อันนี้ลองทีม มามามาดูซิว่า speed เริ่มเราจะเท่าไหร่ไว้ สามล้านหนึ่งหมื่นสองพัน จริงๆมันมากกว่านี้นี่ ไม่รู้ตอนนั้นมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า สามล้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า สามล้านนี่ speed จะเพิ่มเท่าไหร่แลกให้มันมาเป็นเดียวกันก่อน ชึบ โอเค ได้มาแล้วนะครับ สามร้อยแปดสิบ ไหนมาดูซิว่าเราแลกอะไรได้บ้าง สามร้อยแปดสิบ นี่ แลกตุ๊กตาทาปุโคโค่ได้ แล้วตอนนี้มันเป็นวันพุธ พรุ่งนี้เป็นวันพฤหัส อืม จะทันไหมเนี่ย คิดว่าไม่ทันหรอก แต่ว่าก็จะเอาไปแลกตัวสมุดนะครับ สำหรับส่วนที่เหลือน่ะ ใครที่แบบว่าแลกของฟาร์มไปแล้วหนึ่งชิ้น ที่เหลือมันก็ยังเอาลงสมุดได้เหมือนเดิมอ่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มแบบคุ้มจัดๆเลยนะครับ มาดูซิเพิ่มเท่าไหร่ ไปตุ๊กตาทาปุโคโค่ จำไม่ได้ละ เข้าไปดูในเกม สำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าเพิ่มเท่าไหร่ก็กอคลิปเอาเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็อยู่ที่ ไอ ดี ตัวนี้ สองแปดศูนย์ นะครับ มา มาดูกันสิว่าหลังจากเราแลกไปพลังจะเพิ่มเท่าไหร่ สปีดดูนะครับ สามแสนเจ็ด ห้าพันสองร้อยหกสิบสอง มาดูในเกมกัน เดี๋ยวไม่ใช่ อันนี้ปุ๊บ ไป มาดูกันสิว่าสปีดเท่าไหร่ ตอนเริ่ม ชึบ หนึ่งล้านสามหมื่นแปดพันหกร้อย เอาหน้าเพิ่มแค่เลขสี่ตัวสุดท้ายแหละ จำแค่ แปดพันหกร้อยเก้าสิบแปด มา มาดู แปดพันหกร้อยเก้าสิบแปด นี่ สปีด สี่เปอร์เซ็นต์ ไป ปึ้ง ลอง ลองเทียบดูนะครับ <laughs> อยากจะบอกว่าจำไม่ได้ แปดพันหกร้อยเก้าสิบแปด มา เฮ้ย เพิ่มขึ้นมา แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เพิ่มมาประมาณ สามพัน กว่า จาก สามหมื่นแปดพัน เป็น สี่หมื่นหนึ่งพัน ประมาณ สามพัน เยอะอยู่นะ คุ้มสุดละ ถ้าใครแบบมีของแลกเยอะๆก็แลกตัวนี้ก่อน นี่ สปีด อันนี้อันแรก อัน อันนี้อันแรก แลกให้ครบ อันนี้ที่สองแลกให้ครบ อันที่สาม แลกให้ครบ อันที่สี่แลกให้ครบ โอ้โห เพิ่มเยอะจัด แล้วก็มาแลกทาปุโคโค่ทั้งสามแบบนะครับ รับรองพลังสปีดพุ่งกระฉูดแน่ ถ้าใครมีแบบโดนัทเยอะๆก็กิจนี้คุ้มมากๆนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย สปีดเพิ่มขึ้นอย่างเยอะเลยเห็นไหม อย่าลืมไปแลกกันนะครับก่อนที่กิจจะหมด